ภายหลังรัสเซียไล่เช็คบิลชาติไม่เป็นมิตรที่ไม่ยอมจ่ายเงินรูเบิลรัสเซียในการนำเข้าพลังงานด้วยการระงับการส่งก๊าซภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม สืบเนื่องจากชาติตะวันตกได้ทำการคว่ำบาตรรัสเซียรอบที่ 6 ในการแบนนำเข้าน้ำมันรัสเซียเพิ่ม ต่อมาสหภาพยุโรปบรรลุข้อตกลงเพื่อกำหนดการห้ามนำเข้าน้ำมันบางส่วนจากรัสเซียในการประชุมสุดยอดที่พุ่งเป้าหมายไปยังการให้ความช่วยเหลือยูเครนหลังมาตรการคว่ำบาตรดังกล่าวซึ่งถือเป็นครั้งที่ 6 ของ EU ต่อรัสเซียล่าช้าเป็นเวลานาน เนื่องจากการคัดค้านของชาติสมาชิกอย่างฮังการี ก่อนหน้านี้รัสเซียได้ทำการหยุดส่งก๊าซให้แก่โปแลนด์และบัลแกเรีย ซึ่งภายหลังบัลแกเรียยอมกลับลำทำตามเงื่อนไขของรัสเซีย ล่าสุดกรีซและบัลแกเรียประกาศความสำเร็จเชื่อมต่อท่อส่งก๊าซธรรมชาติระหว่างกัน เมื่อวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังโครงการก่อสร้างและติดตั้งท่อส่งก๊าซล่าช้ามานานโดยทั้งสองประเทศหวังช่วยให้ยุโรปเลิกพึ่งพาก๊าซจากรัสเซีย นายกรัฐมนตรีคิเรกอส มิโซตากิสของกรีซแถลงว่าโครงการเชื่อมต่อท่อส่งก๊าซมีความสำคัญต่อกลุ่มประเทศแถบคาบสมุทรบอลข่านและยุโรปทั้งภูมิภาคโดยจะช่วยลดพึ่งพาก๊าซจากรัสเซีย โครงการเชื่อมต่อท่อส่งก๊าซกรีซบัลแกเรียหรือ IGB จะจัดส่งจากเมืองโคโมตินีทางเหนือของกรีซไปยังเมืองสตาราซาโกราในบัลแกเรียและยังเชื่อมต่อกับท่อส่งก๊าซอีกแห่งเพื่อนำเข้าก๊าซจากประเทศอาเซอร์ไบจานความยาว 180 กิโลเมตร มูลค่าก่อสร้าง 220 ล้านยูโร หรือประมาณ 8,046 ล้านบาท คาดว่าจะเริ่มจัดส่งก๊าซได้ภายในต้นเดือนสิงหาคมนี้ เบื้องต้นจะส่งก๊าซได้ในปริมาณ 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตร และมีแผนขายเพิ่มปริมาณจัดส่งเป็น 5,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อไป บริษัทแก๊สพร้อมของรัสเซียทำการยุติการส่งก๊าซให้บัลแกเรีย เมื่อวันที่ 27 เมษายน หลังบัลแกเรียไม่ยอมจ่ายค่าก๊าซเป็นเงินรูเบิลรัสเซีย โดยบัลแกเรียใช้ก๊าซทั้งประเทศตกปีละ 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งมากกว่า 90% นำเข้าจากรัสเซีย ด้านยูนิเปอร์ บริษัทผู้นำเข้าก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของเยอรมนีเตือนผู้บริโภค เตรียมรับมือภาวะคลื่นราคาแพงของก๊าซ และได้ยื่นเรื่องขอให้รัฐบาลเยอรมนีหามาตรการรองรับ เพื่อสร้างเสถียรภาพราคาก๊าซแล้ว ยูนิเปอร์อยู่ระหว่างเผชิญปัญหาจัดส่งก๊าซให้ครบตามสัญญา หลังปริมาณจัดส่งก๊าซจากรัสเซียลดลงตามลำดับ นับตั้งแต่รัสเซียถูกนานาชาติคว่ำบาตรเพื่อกดดันให้ยุติปฏิบัติการทางทหารในยูเครนและมาตรการตอบโต้คืนจากรัสเซีย เป็นผลให้ก๊าซราคาสูงขึ้น ยูนิเปอร์กล่าวว่าบริษัทกำลังหาเงินทุนเพิ่มเติมผ่านการขอสินเชื่อเพิ่มสภาพคล่อง เพื่อใช้เป็นทุนหมุนเวียนจากธนาคาร KfW ของรัฐบาลเยอรมนี โดยมีบริษัทผู้ถือหุ้นรายใหญ่สัญชาติฟินแลนด์ช่วยดำเนินการทำเรื่องเสนอต่อรัฐบาลเยอรมนี รวมทั้งเสนอให้การบริหารงานอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐ ทั้งนี้การประกาศคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียโดย EU ครอบคลุมเฉพาะการส่งออกน้ำมันทางทะเล แต่ยังคงอนุญาตให้มีการส่งมอบน้ำมันผ่านทางท่อส่งน้ำมันได้เป็นการชั่วคราว ซึ่งนายชาลส์ มิเชล ประธานคณะมนตรียุโรปกล่าวว่า ข้อตกลงคว่ำบาตรนี้ครอบคลุมการนำเข้าน้ำมันมากกว่า 2 ใน 3 จากรัสเซีย นอกจากนี้ EU ยังได้ให้การรับรองมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียชุดใหม่ ซึ่งรวมถึงการอายัดทรัพย์สินและการห้ามเดินทางของบุคคล ทั้งยังตัดธนาคารสเบอร์แบงก์ซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียออกจากระบบสวิฟต์ที่เป็นระบบโอนเงินระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งยังสั่งห้ามสื่อที่รัฐบาลรัสเซียเป็นเจ้าของ 3 แห่ง ไม่ให้เผยแพร่ข่าวใน EU ด้วยนายมิเชลกล่าวยกย่องสิ่งที่เขามองว่าคือความสำเร็จอันน่าทึ่ง และว่าเราต้องการหยุดเครื่องจักรสงครามของรัสเซีย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเราแข็งแกร่งมากกว่าที่เคยโดยการคว่ำบาตรรอบใหม่นี้ ที่ต้องได้รับการสนับสนุนทั้ง 27 ชาติสมาชิก EU จะได้รับการรับรองให้มีผลทางกฎหมายในวันที่ 1 มิถุนายนนี้